เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
อ้าวสำลี
โอ๊ย
ไหนบอกจะซ้อมร้องเพลงไงไปซ้อมสิเร็วเข้าไปเร็ว
ลุกไม่ไหวอะ
โอ้ยไม่ไหวสงสัยจะหิวแน่ๆเลยเอาหน่อยไหมเนี่ยเนี่ย คือใครเนี่ย เอาไหมคือจะพักคืนคึกคักคึกคักนะ
ไม่กิน
เอา
อย่ามายุ่งกับฉัน
ทำเป็นลีลาทำเป็นลีลาต่อหน้าคนทำไมบอกไม่กินจำไว้เลยคิดจะพักคิดถึงคิดแคท ถ้าไม่คิดถึงคิดแคทไม่ต้องพัก ฉันเห็นนะลับหลังคนอ่ะแกไปแอบกินเป็นปอบหยิบเลยอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะลดได้หรอกเชอะ
ใช่
ไม่จริงอ่ะฉันผอมลงแล้ว
เนี่ยเราผอมลงแล้วโอ้โหแก้มป่องเอวหนาขาใหญ่ยังเหมือนเดิมหมดเลย
ฉันผอมลงแล้วไม่เชื่อเอาที่ชั่งน้ำหนักมาชั่งได้เลย
โอ๊ยไปชั่งทำไมเอาตามองก็เห็นแล้วเนี่ยเอางี้ดีกว่าแกไปเอาเสื้อที่จะใส่ออกทีวีวันนั้นเอามาใส่ดูดิ
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วย
เกี่ยวเด้ ถ้าหากว่าแกใส่ได้แสดงว่ามันหลวมถ้าใส่ไม่ได้แสดงว่าตัวแกบวมขึ้นนี่เอางี้เลยดีกว่าเต็มที่เว้ย ใส่ได้ตอนนี้เอาไปก่อน100
อ่า
ได้พี่สำรวมเก็บเงินไว้เลย
เก็บเลย
อุ้ย
อุ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เป็นไงฮะใส่
อุ้ย
ทำไมมันใส่ไม่เข้าอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
อุ้ยตาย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 
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ไง ยอมแล้วใช่ไหมใส่ไม่ได้หรอกฉันบอกแล้วไงแกทำไม่ได้เอาเงินคืนมาเลยเว้ย
เอาเงินมาเฮ้ย
นี่อย่างนี้นะเขาเรียกว่าเชฟบ๊ะเว้ยเอาเงินมา
เงินมา โอ้ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าเชฟบ๊ะหรอกอย่างเงี้ยเชฟเบอร์
อะไรอ่ะ เชฟบ๊ะ
โอ๊ย ไม่จริงอ่ะฉันผอมลงแล้ว
เฮ้ยไปเลยอวบ
เงินมาเงินมา
เทวดาเจ้าคะ สำลีไม่ได้กินข้าวตั้ง3 วันแล้วอะยังไม่ผอมลงเลยอะ สำลีอยากผอมมากๆนะคะเทวดา ขอให้สำลีผอมทันออกทีวีได้เถอะเจ้าค่ะสาธุ
เอาสิเธอจะ
อย่ายุ่งกับรูปสังขารของมนุษย์ ถ้าเกิดนายให้พรเข้าไปเขาผอมตายไปนายจะว่ายังไง เป็นมนุษย์นี่ก็แปลกนะ มีเนื้อหนังมังสาดีๆไม่ชอบ ชอบผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเป็นซากศพขาดอาหาร อันนั้นเห็นไหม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 
เป็นอะไรอ่ะ ทำไมรู้สึกคลื่นไส้จังเลย หรือว่า เทวดาบอกใบ้วิธีให้ล้วงคอให้อ้วก ขอบคุณมากค่ะเทวดาหนูจะทำตามที่เทวดาบอกนะคะ
เดี๋ยวสำลีเข้าใจผิดแล้ว
ฝีมือนายใช่ไหมสาธุ
ก็ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพี่ ผมไม่เกี่ยวฮะน้องเขาอาจจะ เขาเลยอาจจะอดอาหารมาทั้งวันก็เลยไม่มีแรงเลยเวียนหัวแบบนี้ก็ได้นี่ครับ
แน่ใจนะว่านายไม่ได้โดนใจเพราะว่าอยากให้เขาผอมน่ะเพราะถ้าทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะนายจะต้องรับผิดด้วยการลงนรกอเวจีเดี๋ยวนี้เลย
กลัวแล้วครับผมแน่ใจครับพี่ผมไม่เกี่ยวเลยนะครับ นี่พลอยใสผมมีเรื่องจะบอกอะ
เดี๋ยวก่อนนะ สำลี สำลีเป็นอะไรอ่ะพี่เห็นอ้วนมา2 วันแล้วอ่ะ
ฉันแค่เวียนหัวนิดหน่อยอะ
ใครวะมาอ้วกใส่โหลทิ้งไว้ในตู้น่าขยะแขยงเลย ต้องไอ้จอร์จแน่ๆเลยเนี่ย
สำลี สำลีล้วงคออ้วกใช่ไหม
เปล่าฉันแค่เวียนหัวนิดหน่อยเอง
ก็เรื่องนี้แหละที่ผมอยากจะบอกคุณน่ะ สำลีกินอาหารแล้วก็เอานิ้วล้วงคอให้อ้วกออกมาจริงๆคุณช่วยเตือนน้องหน่อยสิ
นี่สำลี สำลีทำแบบนี้มันอันตรายนะรู้ไหมต้องการลดอาหารเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปสิ
รู้แล้วนะ
น่าเกลียดจริงๆเลยอ่ะเนี่ยจะอ้วก เมื่อกี้อยู่ข้างบนอ่ะพี่เกือบจะกินเข้าไปแล้วนะ
ฉันจะเก็บไว้ดูว่าไอ้ที่กินเข้าไปกับที่ออกมามีปริมาณเท่ากันไหมพี่มายุ่งกับของฉันทำไมอ่ะ
อาการอยากอาหารมากผิดปกติจนต้องอาเจียนออกมาเขาเรียกว่าโรคบูลิเมียส่วนอาการหมกมุ่นกับการอดอาหารจนไม่ยอมกินอะไรเลยเขาเรียกว่าโรคแอนโนเร็กเซียอันตรายทั้งสองอย่าง
นี่สำลีถ้าสำลีทำแบบนี้เป็นประจำเนี่ยนะมันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังอันตรายถึงตายเลยนะสำลี
ตายซะได้ก็ดีสำลีไม่อยากออกทีวีทั้งที่ตัวอ้วนน่าเกลียด
เด็กบ้าคิดอะไรตื้นๆ
ก็ใช่อะสิพี่สองคนน่ะไม่เข้าใจหรอกก็พี่อะหุ่นดีฉันอะเชฟบ๊ะน่าเกลียด
นี่สำลีสำลีไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้อ้วนเลยนะเพียงแค่ตอนนี้สำลีกำลังจะโตและร่างกายต้องเปลี่ยนแปลงอีกเยอะเลยนะ
ใช่ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ นะรับปากพี่สิ
นะสำลีรับปากพี่สิพี่สำรวมเขาเป็นห่วงนะ
ก็ได้ฉันจะไม่ล้วงคอให้อ้วกอีกให้มันอ้วนตายไปเลยพอใจไหม
ก็ดีนะค่อยโล่งอกหน่อย
แกนึกว่าวัยรุ่นที่อยากผอมจะหยุดแค่นี้เหรอ ฉันรู้ดี
แล้วพี่รู้ได้ไงครับ
อะ
นี่ ก็อย่าเดินมาแถวนี้สิสำลีเดี๋ยวทนไม่ไหวหรอก
ไม่แวะกินอะไรก่อนเลยจ้าน้องบ้าจ่าง
ไม่กินอย่ามาเรียกฉันอย่างนี้นะ คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
โอ้โห หรือว่าน้องไม่มีตังค์ไม่เป็นไรนะเพราะว่ากิ๊กอวบๆแบบน้องเนี่ยนะโกตันเนี่ยยอมให้เซ็นไว้ได้จะกินอะไรล่ะราดหน้าผัดกะเพราผัดบะหมี่หรือผัดซีอิ๊ว
โอ๊ยอย่ามายุ่งกับชีวิตฉันได้ไหมอะ
อ๋อหรือว่ากินแล้วกลัวอ้วนนะบังเอิญว่ามียาดีกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนด้วยนะ
ยังไงอะ
จ๋อลง
พี่เทวันครับโกตันกำลังจะหลอกสำลีแล้วครับ
คือว่าไอเสียกวงเนี่ยนะมันมียาลดความอ้วนอย่างดีชั้นเยี่ยมเลย
ยาลดความอ้วนเหรอ
<laughs>
สนใจไหมป้ามาเลยกินวันนี้แล้วจะไปผอมในโรงวันหน้า
นี่ไอ้กวงว่าพาหมูมาเชือดเฮ้ยพาลูกค้าไม่รู้แล้ว
เฮ้ยสำลีไม่ยอดของหมองอิ่มของกวงอย่างนี้ลูกค้าพิเศษเชิญด้านในเดี๋ยวนี้เลย นี่เขาเรียกว่ายาทลายพุงกินแล้วผอมแน่นอน
สำลี อย่าไปกินนะ
ชื่อน่ากลัวจังเลยอ่ะฉันไม่เอาดีกว่า
ใจเย็นๆฟังก่อนนะ
นี่ สูตรลังหน้าตีนะกินแล้วเพรียว slender ในชั่วพริบตา
ถ้ากินยานี้แล้วกินข้าวได้หรือเปล่าอ่ะ
จะกินหมูหรือควายวันละ8 ตัวกินข้าวกี่หม้อกี่ไหก็ได้ไม่มีอ้วนรับรอง
โกหก ไม่มียาที่ไหนทำได้
นี่เลยกินยานี้พร้อมแถมน้ำฟรี1 แก้ว
สำลี อย่ากินนะอย่าเชื่อด้วย
ก็ได้ แต่ถ้าไม่ผอมอ่ะฉันเอามาคืนนะ
โอ้โห
สำลี เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปตามพลอยใสมาช่วยดีกว่า
กินได้เลยสมุนไพร
โอ้โหผอมแล้ว
ยัง
แล้วเขาให้กินกี่เม็ดอะไม่เห็นมีสลากบอกเลยอะ
ก็อยากผอมเร็วก็กินเข้าไปเยอะๆสินี่เป็นสมุนไพรไม่เป็นอันตรายกินเลย
งั้นฉันกิน10 เม็ดเลยนะ
นิมนต์